สวัสดีค่ะอยู่กับพวกเราแม่ป๊อบน้องอลินนะคะ เอ้ย มาแล้วมาแล้วเรามาทุนหัวมาเลย อย่าค่ะอุ้ย <coughs> อลินชอบเล่นแรงนะคะทุกคน เอ้ยเอ้ยทำอะไรพี่อลินอะ เอ้ยเอ้ย <coughs> มีการไปจับตูดสาวด้วยเราอะ ออกฤทธิ์แต่เด็กเลยนะ เอ้า หนู ป๊อป สาวอลิน วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูช้างทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปชมกัน อันนี้แม่ซากุระ แม่ซากุระน้องทุนหัวนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู อันนี้น้องมิ้นนะคะน้องมิ้นลูกน้องพลอย อันนี้สมใจ พ่อเราดูแลนะคะเนี่ยสมใจกับ น้องพลอย คุณพ่อเป็นคนดูแลนะคะ อันนี้น้องพลอยแม่น้องมิ้นเมื่อกี้ น้องพลอยก็ตั้งท้องนะคะนี่ เราก็จะได้ลูกช้างอีกแล้วน้องพลอยตั้งท้อง ก็เลยเอาขึ้นบ้านนะคะน้องพลอย น้องพลอยตั้ง เดี๋ยวน้องพลอยก็ จะเป็นแม่แล้วค่ะ เดี๋ยวจะมารอติดตามน้องพลอยกันต่อไปนะคะ นู่น นู่นน้องดาวนะคะชื่อดาว ตรงนู้น คุณบุญชูนะคะ ตรงนี้เราก็รู้จักช้างทั้งหมด มีอยู่ประมาณ 7 เชือกตรงนี้นะคะ จะมีคุณปู่สำเภาทองด้วยนนอยู่ตรงนู้น ทุกคนเห็นไหม นั่นแหละค่ะ คุณปู่สำเภาทองนะคะ อายุประมาณ 70-80 ปี อายุก็แก่มากแล้วนะคะ แต่ก่อนอ่ะ เขาดังมากเลย แต่ตอนนี้เขาก็แก่แล้วก็ อยู่แถวบ้านนี่แหละค่ะ สงสารเขาเนาะ นี่สังเกตดูว่า หัวน้องมิ้นกับหัวน้องพลอยเมื่อกี้อะหัวเหมือนกันเลยนะคะเมื่อกี้ โอ้ อันนั้น น้องพีท <laughs> พีทเยอะ น้องพีทเขาอยากออกกล้องนะคะ ให้เขาออกกล้องด้วย โอ้ มีคนกินนมแล้ว เออ
แม่ก็
ดูไม่ใช่ดูก <laughs> นี่นะคะลินก็กินนม
เอ้า
โอ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ค่ะ คู่แกล้งเขา มาเจอกันแล้ว อย่าซ้อไอ้ไม่ต้องซ้อไอ้
แม่น
จีตะโกจีตะโก ตะโกแบบว่า ขอกินด้วยอะไรประมาณนี้
ชิมยัง
เนี่ยเขาชอบแกล้งน้องพีทมากเลยนะ ไม่รู้เป็นอะไรอลินอะ นี่ทูนหัวอยากเล่นด้วยทูนหัวอยากเล่นด้วย อ๋อทูนหัวอลินกับน้องพีทนี่เขาแกล้งกันตลอดเลยนะคะ มันเป็นความน่ารักของเล็กๆน้อยๆของน้องช้างนะคะ เนี่ย เขาไม่รู้เขาเป็นอะไรเขาแกล้งกันตลอดเลย เป็นคนชอบแกล้งค่ะ เด็กหญิงอาริน อยากมีคนเล่นด้วย อย่ามานั่งของหนูนะ อย่ามานั่งที่หนูนะ ออกไป เออ <laughs> ออกไป ออกไป มีคนถีบ ถีบ ถีบ เฮ้ย เขาช่วยกันแกล้งค่ะ เฮ้ย จับ จับเร็ว พี่อลิน พี่อลิน โอ้ยโอ้ยโอ้ยดึงหัว เฮ้ย ออกไปนะ ออกไป ออกไป อย่ามานั่งที่หนูนะ ออกไป พี่อลินดูเขาสิ เอ้ย เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวก็โดนเตะ เตะซะหรอก <laughs> ออกไป ออกไปเลยนะ อย่ามานั่ง <laughs> มีขาหลังค่ะทุกคนดูขาหลัง อลินเตะขาหลัง <laughs> เด็กป่วน ป่วนทั้งสองตัวเลย ดื้อไม่แพ้กันนะคะ ทุนหัวก็โตขึ้นมากแล้ว อึดเอา <laughs> ทุนหัวน่าจะไม่ถูกกันกับผู้ชายนะหนูว่า เพราะว่าที่เขาเล่นกับหนูนะคะ เนี่ย เขาไม่เล่นแรงขนาดนี้ที่เขาเล่นกับน้องพีนนะ ทุนหัวน่าจะไม่ถูกกับผู้ชาย
ไอ้
<laughs>
แม่ไอ้เด้อเป็นแม่ ไอ้
อลินอยากเล่นด้วยทุนหัวก็อยากเล่นด้วย มีทุกคนอยากเล่นกับพี่พีชเลย ความน่ารักนิดๆหน่อยๆของน้องๆนะคะ เราก็จะมาถ่ายให้ดูกันเป็นประจำเลยนะ อุ้ยเรา กลัว
ไอ้สูนูดา ไอ้ดูนูดา
เขาสู้กันแล้วนะคะทุกคน บอกว่าอย่ามายุ่งกับพี่พีชของฉัน เอ้ย <laughs> ตูดตูดตูดเหมือนไส้ <laughs> เหมือนไส้ตูด
หางหางหาง หางคุก
เฮ้ยเอ้ย มีปัญหากับ มีเรื่องกับเสาแล้วนะคะเนี่ย
ผู้บ่าวไม่อยู่สาว
ทุนหัวมีเรื่องกับเสา ออกไปนะมันขั้นไว้
ผู้บ่าวทุนหัว ผู้สาวผู้สาวผู้สาวอัน ผู้บ่าวทุนหัว
<laughs> บอกเลย เดี๋ยวพี่พีชไปโยนหญ้าให้ช้างก่อนนะคะ โยนหญ้าให้แม่ป๊อปก่อน แม่ป๊อปจะได้ให้เล่นตามสบายเลยกับอลิน เขาได้ยินเสียงรถ10 ล้อนะคะร้อง ยังไม่ชิน ยังไม่ชิน อ้าวดูหนูมาแล้ว นี่อ่อนหวาน เขาเล่นกับเราเราอ่อนหวาน <laughs> ดูเขาชอบไปป่วนแม่กินหญ้าไม่รู้เป็นไร
ไปกระทืบ
สู้กันแล้วสู้กันแล้ว
กระดาษตีตัวนี้
อย่าไว้
ไม่ใช่ตัวยังซ้ำ
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ทำอะไรเฮ้ย ลงมานะ ลงมา ลงมานะ เฮ้ยเขาท้อแล้วค่ะท้อแล้ว ท้อแล้วมีคนท้อด้วยอุ้ยดูท่า นางท้อเอ้ย เอาเร็วเอาเร็ว อย่าไปยอมพีท ดึง <laughs> ใครอยู่บนหัวลูกฮะ อุ้ยดูทุนหัวทุนหัวอยากเล่นด้วยดูท่า <laughs> ดูท่าทุนหัวดูท่าทุนหัวอุ้ยนอนแล้วนอนแล้วนอนแล้ว อุ้ยดูท่า ลงมานะพี่พีทลงมา <laughs> อุ้ย <laughs>
นี่ทีมแล้ว
ไหน
นี่ครับ
หางดูหางหางสะบัดตบหน้าทุนหัวด้วยอลินเจ้าเล่ห์นะคะหางเอาหางสะบัดหน้าทุนหัวเลยอะ เนาะทุนหัวเนาะพี่อลินทำร้ายเราอะ ทำไมพี่อลินต้องทำร้ายเราด้วย ใช่ไหมอลินนี่ก็รุนแรงนะคะ เป็นเด็กสาวที่รุนแรงมาก ทำอะไรอ่ะ เจ๊เราดูเจ๊พอแล้วเจ๊ <laughs> ค่ะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ป๊อบน้องอลินด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>